ภูปะเปาะ
ภูปะเปาะ
ค่ะ ตรงด้านนี้คืออ่างน้ำเลยค่ะ
อ่างน้ำเลย
อ่างน้ำเลย
ครับ
อันนั้นคือ ผาฝ้ายผางามคือ คุณหมิงเมืองไทย
อ๋อครับ
ตรงนู้นค่ะ
แล้วก็อันนี้ภู
อันนี้ภูหอ
ภูหอ
ยาวๆนี่ภูหลวงค่ะ
ยาวๆภูหลวง
สูง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับทุกคน อันนี้คือ Welcome Drink นะครับ เป็น น้ำมะนาว อุ้ยน้ำมะนาวแล้วก็มี <laughs> นี่ครับกิจกรรมบ้านป้าเพิดนะครับ กิจกรรมหนึ่งก็คือการปลูกป่า เมื่อคืนผมนอนคนเดียวด้วย มันฟินคนละแบบด้วยความอุ่นใจนะเรามาถึงเรามาไหว้โน่นนี่นั่นอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเรามานอนบ้านตัวเองไงไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> เหมือนอุ่นใจ
นั่ง หัวลูกแล้วก่อน ไปแล้วเด้อ ลูกแล้วอ่ะเนาะ คนลุกคนลุกอ่ะโอเคค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะกายินดีต้อนรับผู้ที่เคยมาแล้ว แล้วมาอีกแต่รับประกันว่ามาแต่ละครั้งมีพิเศษนะคะ ไม่เหมือนเดิมเราจะใส่แบบว่า เพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งยิ่งขึ้นไปในเส้นทางท่องเที่ยวภูหออีโคทัวร์ของเขาค่ะมื้อนี้เส้นทางประมวลทั้งเบิดเนาะค่ะเนาะเส้นทางข้างล่างเขาเรียกว่าภูหออีโคทัวร์ค่ะ เที่ยวแบบบ้านๆฤดูฝนฤดูฟินค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็คืออยู่ที่วัดโนนสว่างเนาะมีพ่อพญาช้างนะคะ มีสระหนองบัว ซึ่งสระหนองบัวเป็นที่มาของหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านที่นี่เอิ้นว่าบ้านหนองบัวเนาะค่ะเนาะหลังจากห้านค่ะในเส้นทางของเขานี่ค่ะ จะมีบานาน่าแฟมิลี่เป็นกลุ่มเยาวชนซื้อกลุ่มชวนน้องออมถวายพ่อหลวงค่ะบ้านเป็นประธานค่ะ ซึ่งกลุ่มตั้งตั้งแต่ปีพศ 2550 วันนี้ไม่ได้แวะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มาเกี่ยวกับเจาะเรื่องขนม แต่แค่แบบว่าขับรถผ่านซื่อๆค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปแวะก็คือบ้านโบราณนะคะ เป็นบ้านเรือนห่อตาควรยายบัวเนี่ยมีที่มาที่ไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องช้างมีความสัมพันธ์กันจังใดเดี๋ยวจะให้ตาโจนเล่าให้ฟังน้อยหนึงเนาะค่ะเนาะหลังจากหั่นก็สิไปกลุ่มทอผ้า แล้วพิเศษหลังจากกรมทอผ้าค่ะ มื้อนี้นะคะ จะให้ข้อเอารถตู้พาเฮาไปยิงกระสุนอยู่จุดเชื่อมโยง จุดที่สามารถมองเห็นภูหอได้เฮาสิบ่ได้ไปถนนลอยฟ้าเฮาอีไปอีกในจุดหนึ่งพอยิงกระสุนเสร็จแล้วเฮาคอยไปที่บานาน่าแลนด์ค่ะ มีทั้งสปาเตียงแคร่นี่มีสปาเตียงแคร่เสร็จแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่เราให้ฟังบอกว่าจะเป็นยักษ์แกะรองเท้าให้เป็นรูปลักษณ์ที่ใส่แล้วบ่ลงก็ทำได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็กระเป๋าสามารถเย็บอุปกรณ์ก็เตรียมมาให้เบิดแล้ว มื้อนี้ก็สิให้แบบไปชิลๆซ่าๆแล้วก็กินข้าวแลงนำกัน พอกินข้าวแลงนำกันแล้วก็แยกย้ายเข้าโฮมสเตย์ต่างๆ มื้อนี้จะเข้าโฮมสเตย์หลังละ4คนประมาณนั้นค่ะมี5หลัง แล้วพรุ่งนี้เช้ากินข้าวเสร็จตอน9โมงนะคะ มารวมกันอยู่ที่บานาน่าแลนด์แล้วก็สิพายางเส้นทางที่เห็นภูหอใกล้ที่สุดมีที่เดียว เราเห็นไกลๆมีหลายที่ แต่ถ้าเส้นทางที่ใกล้สุดมีที่เดียวก็คือเดินทะลุปราสาทฟ้าไปหาปลาเพิดไปเรียนรู้เกี่ยวกับสวนพืชไทย ทุกสิ่งอย่างที่มีในสวนพืชไทย แล้วตาโจกสิพา บ่ายสี่ให้ก่อนกลับบ้าน อันนี้คือทริปของเฮาในทริปนี้เนาะค่ะเนาะ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าระบบอัตโนมัติ
วันนี้ฟ้าเปิดนับดาววันนี้
โอเคค่ะ
ภูปะเปาะ
ภูปะเปาะ
ค่ะ ตรงด้านนี้คืออ่างน้ำเลยค่ะ
อ่างน้ำเลย
อ่างน้ำเลย
ครับ
อันนั้นคือ ผาฝ้ายผางามคือ คุณหมิงเมืองไทย
อ๋อครับ แล้วก็อันนี้ภู
อันนี้ภูหอ
ภูหอ
ยาวๆนี่ภูหลวงค่ะ
ยาวๆภูหลวง <laughs>
เอาไปนั่นไหมเอาไป เราต้องเตรียมตัวอะไรก่อน
สว่างจริง
ไหนกระเป๋ามองตาแล้วเนี่ย กระเป๋ามันนานไปอยู่ น่ารักจังเลย อันนี้คือใบกล้วยนะคะ มีท่านใดอยากชิมไหมคะ แล้วแก้ว
ว่าแล้วมันก็มาเลย <laughs> ไม่น่าถามเลย นี่บรรยากาศข้างนอกเป็นแบบนี้เลย หวัดดีครับทุกคนหวัดดีตอน กำลังจะนอนนะครับทุกคน คลิปนี้คือ อยากอยู่ดีๆก็อยากจะอัดเพราะว่า จริงๆอ่ะวันนี้นะครับ ลาพักเที่ยวเองอ่ะมีโอกาสที่จะมาเที่ยวชุมชนท่องเที่ยว CIV นะครับ ก็เลย มีโอกาสมานอนบรรยากาศแบบนี้ซึ่งจริงๆอ่ะตอนเย็นนะครับ วิวที่เนี่ยสวยมากนะครับเราคิดว่าพรุ่งนี้เช้าก็เลยอยากจะ เก็บบรรยากาศว่าเรานอนที่นี่แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยเราคิดว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดเข้าไปว่าค่าใช้จ่าย มาเที่ยวที่นี่มีอะไรบ้างนะครับเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะครับเที่ยวกับชุมชนกินนอนที่นี่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่ามาเที่ยวแบบนี้มันดียังไงแล้วก็ มันเจออะไรบ้างนะครับ ก็ จริงๆอ่ะความ จริงๆวันนี้ตอนแรกเลยเรารู้สึกว่าเราก็รู้สึกเฉยๆนะครับก็ พอ มันค่อยๆพีคค่อยๆพีคนะครับแล้วก็มาถึงตอนเย็นรู้สึกว่าโอเคอ่ะมันชอบเราชอบเราก็เลยอยากจะอัดคลิปนะครับ เก็บบรรยากาศเผื่อใครที่ชอบแบบนี้นะครับจะได้ตัดสินใจมาเที่ยวนะครับที่นี่ บานาน่าแลนด์หรือว่าบานาน่าฟาร์มนะครับที่จังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดู บรรยากาศ สวยๆที่ผมบอกนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ นี่นอนกระต๊อบนะครับ บรรยากาศข้างนอกเป็นอย่างนี้ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่บน Banana Land นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเห็น วิวภูหอนะครับ ใกล้ใกล้ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวจะ แพนให้ดูนะครับ ข้างหลังเราเลยนี่คือภูหอนะครับ จริงๆภูหอนะครับ มันจะมีตรงยอดข้างบนที่หมอกคลุมอยู่นะครับ ถ้าหมอกหายเราถึงจะเห็น ยอดภูหอนะครับ ส่วนขวามือของที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็คือ ภูหลวงนะครับ ทั้งหมดเลยยาวมากนะครับภูหลวงนะครับ ฉะนั้นเนี่ย สองฝั่งจากจุดที่เรายืนตรงนี้ก็คือจะสามารถเห็นทั้งภูหลวงแล้วก็ภูหอนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ เยอะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็บรรยากาศแบบนี้ที่นี่เขาบอกว่า ฤดูท่องเที่ยวของที่นี่ เฉพาะของ Banana Farm นะครับ ก็จะเป็นฤดูฝนนะครับ ส่วนฤดูหนาวเนี่ย ได้ข่าวว่าที่เนี่ยหนาวมากหนาวมากนะครับ ที่เขาบอกว่าประมาณ 10 องศาได้นะ ถ้าใครชอบความหนาวก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ ที่นี่มีหลายอย่างเลย วันนี้เราเพิ่งตื่นนะครับให้ดูเมื่อคืนว่าเรานอนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือของเราถ้ามองลงไปตรงนั้นนะครับ เป็นที่นอนด้วยนะครับ ถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ นอนกันไม่หมด เขาก็จะให้มานอนตรงนี้แยกนะครับ แล้วก็แอดมินนอนตรงนั้นนะครับ จะมีกระต๊อบ2กระต๊อบนะครับ กระต๊อบหนึ่งนอนได้2คนนะครับ มีตรงนั้นได้นอนได้4คนนะครับ แล้วก็ ตรงกลางนั้นนะครับ ก็จะเป็นที่กินข้าว นะครับ กินข้าวเย็น กินข้าวเย็นนะครับ แล้วก็เป็น welcome drink ก็จะอยู่ซ้ายมือ ซึ่งเป็นกลางวันเนี่ยครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับ นี่เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ แล้วก็นี่ครับทุกคนเราสามารถเห็นหมอกแบบนี้ แล้วก็วิวของ ภูหลวงนะครับ ได้แบบสบายๆเลยนะครับ
ป้าเพิดป้าเพิดป้าเพิดเราจะเดินไปตามเถียงนานะคะ ก็ท่องเที่ยวขอก้อนหินมาลงให้ชุมชน ไอ้ก้อนหิน เขาเอิ้นอย่างก็
อุ้ย
ก้อน
กวด
หินน้อยๆนะคะ
กวด
เนี่ย เขียวอ่อนๆเนี่ย
อืม
นั่นแหละตอนปี45ตรงเนี้ยจะเห็นชัดก็คือมันจะเป็นหน้าผาที่แบบแดงจึงครึงเลยนะ
อืม
คือใช้เวลาต้อง13 ปีก็ยังได้แค่นี้เองเนี่ยค่ะ มันจะมี1จุดแล้วก็นู่นอีก1จุดเห็นไหมคะ
อืมอืม
คือหน้าผาสไลด์เราเห็นมันเห็นเป็นร่องลึกเหมือนแบบ มันตัววีอะ
อ๋อเขียวที่ต้นไม้นู่นน่ะเหรอ
ใช่เขียวอ่อนๆตรงนี้เห็น
อืม
เออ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 
ไหมเนี่ย แล้วก็ตรงนู้นเห็นไหมคะ
เออ
อ๋อ
คือน้ำท่วมใหญ่อะแต่ทางนู้นอะไม่รู้ว่าที่ภูหลวงเกิดอะไรขึ้นคือมันไม่มีต้นไม้ที่จะซับน้ำไว้แล้วมันทำให้น้ำที่ลงมาจำนวนเยอะมันไม่มีที่ซับมันก็เลยไหลไปกองกันอยู่เมืองเลย
อ
อืม
น้ำเลยท่วมใหญ่ปีนั้น
ื ม
ใช่ใช่ใช่หนึ่งอาทิตย์เต็มๆค่ะ
<laughs> ใช่ 1 อาทิตย์คือบางอย่างสมมติบางจุดที่เราไปทำฝายเด็กๆก็พี่อ้อมยังไม่เปิดคืออยากให้คนที่ทำเรื่องอนุรักษ์จริงๆนะมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบนักท่องเที่ยวเพื่อมาแบบ
อืม
เที่ยวเฉยๆไงก็แบบ
อืม
เอ้ย เอา กรีดการอยู่
อันนี้คือใครอะครับเด็กๆเหรอ
ก็แก๊งเราเลยอันไหน
อ๋อ <laughs> แก๊งเรา
แก๊งเราเนี่ยแก๊งเราที่
คือแบ่งครึ่งหนึ่งไปแบบนั่งนั่งอีแท็กเออ
ใช่ก็คือว่าใครที่แบบเดินลำบากอะไรเงี้ยแบบแต่ก็ไม่ได้มาเห็นวิวนี้เพราะว่า
อ๋อก็นั่ง เออ
ถ้านั่งรถก็จะอีกวิวหนึ่ง
อืม
มันก็จะไม่เห็นแบบ อย่างเงี้ยภูถุงเงินก็ไม่เห็นภูผาแดงก็จะไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือตรง
เด็ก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 ๆในกลุ่มนี้เยอะไหมครับ
กลุ่มชวนน้องออมค่ะ
กลุ่มชวนน้องออมนี้เยอะไหมครับ
กลุ่มชวนน้องออมเนี่ยถ้าทำเรื่องอนุรักษ์อะเยอะค่ะ ตอนนี้ก็โอ้โหรุ่นแรกๆก็มีลูกมีเต้ากันไปแล้ว เขาตามตั้ง13 ปีแล้วไงคะ
อืม ว่าแต่คนอื่นหันไปเบิ่งตัวเอง
ค่ะ
แดง
มาประเภทก็ไกลเหมือนกันนะวันนี้เนี่ย
อืม บ้านเพิ่มเสร็จกินข้าวต่อเลย
โอ้ยวนอยู่ในกับฉัน
อ่าเดี๋ยวแอร์จะโชว์สไลเดอร์นะครับ
โอ้
อันนี้ทำเพื่ออะไรอ่ะ สไลด์เนี่ย
ให้เด็กๆเล่นค่ะ
อ๋อ อืม
หรือไม่ก็คนโตนั่นแหละมาแล้วก็เล่น
อืมอืม
เอาอย่าเด้ โน่นห่วงยางก็มี เดี๋ยวมันส่งนู่น โอ้
โอ้ยอันนี้สวยนะเนี่ย
รอน้ำแค่นี้เอง
อืม
ลงไปหัวทิ่มไงหัวปัก ลงผิดด้าน อ๋อ อันนี้เป็นน้ำแบบโซลาร์เซลล์
อ๋อโซลาร์เซลล์ด้วย
อุ๊ยอย่างนี้อาบน้ำดีเลยนะเนี่ย
โอ้ใส่ผ้าถุงค่ะ
กลางคืนมายืนอาบน้ำนี่ฟินมากเลยนะเนี่ย
ฝักบัวฝักบัว
ฝักบัวฝักบัว
มันหมุนได้มันหมุนได้ ก็
เอาไว้
ไหนอะ ถ้าแดดออกถ้าแดดออกปุ๊บน้ำก็จะมาอย่างนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะถ้าแดดออกก็คือน้ำก็จะวน
อืม
ขายอะไรคะ
สนุกสนานกัน
เที่ยง
ไม่มีใครจะโชว์สไลเดอร์เหรอครับ
ว้าขยะอามาเดี๋ยวถือกล้องฮะ
<laughs>
ไปห้าแฉกลูกอะไรแถมไป
ถึงบ้านป้าเพิดแล้วครับทุกคน อันนี้คือ Welcome Drink นะครับ เป็นน้ำมะนาว อุ้ยน้ำมะนาวแล้วก็มี <laughs> น้ำผึ้งนะครับ เมื่อกี้เห็นผึ้งไหม ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีหลายอย่างมาก แต่ว่าที่เราเดินผ่านมานะครับ ขึ้นมาข้างบนเสร็จเนี่ย ตรงนั้นคือไฮไลท์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรง สไลเดอร์นะครับ ใครมาเที่ยวที่นี่ก็จะมาใส่ผ้าถุงสไลเดอร์ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนละ บรรยากาศของทุกคนก็จะถ่าย รูปกับวิว ภูเขาต่างๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่เหมือนข้างล่างของ ภูหอนะครับ ใกล้มาก ใกล้ที่สุดเลย เราจะมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่ข้างบนนี้คือภูหอนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมี พิธีผูกขวัญเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผูกขวัญนะ กับคุณตานะครับ เป็นปราชญ์ชาวบ้านของที่นี่นะ
เอาเรียมา
คุณยายบอกว่าป้าเพิดนะครับ
ส้มสุกกิน
สร้างบ้านเองด้วย ป้าเพิดคนนี้นะ
เหรอ
เจ้าของบ้าน
ไปห้าแฉก
เขาสร้างเองทั้งหมดเลยนะ <laughs> แล้วก็อยู่คนเดียวด้วย น่าทึ่งมาก
นี่คนละดวง ดอยอินทนนท์เพราะว่าพวกเราปลูกที่นั่นคือข้าวญี่ปุ่นทางดอยอินทนนท์เขาเลยตั้งชื่อ บูซูกีค่ะ มีไรเบอรี่มันจะดำมิดอันนี้คือข้าวสารค่ะ ตรงนี้ข้าวสารนะคะ อันนี้เป็นข้าวเปลือกค่ะ นี่ข้าวเปลือก อันนี้รำข้าว
มีตูมีตุนแปลว่าฝนทุกจันหันอาเป็นคนควรคำปารบมอบมวนควรหนักแน่นน้ำมาทำควรสีดำแดงเขียวหากบ่มีผู้ใดรู้ ยามดีใจส่วน
เหลือผู้เดียวคุณนั่นแหละ คุณนั้นบอก
นั่งก่อนรอแม่ก่อน
แต่ว่าพี่เขารู้แล้วว่าพี่วันอยู่ที่นี่
มันได้กลิ่น แต่แรก ดนตรีมา
ใครบอกว่าจะเอาข้าวอีก2 ถุงนะคะ
อ๋อ
ไก่แดงผูกไก่
นี่นะครับภูหอก็จะเริ่มให้เห็นน้ำผึ้งแล้วข้างบน ปกติก็คือจะคุมตลอด มองจากไกล แล้วก็ปลูกตรงยอด